สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วทานกล้วยแล้ว นี่กล้วยหมดถ้วยเลย <laughs>
ตาแดงเนี่ย
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้นะคะ เคาะจอเคาะใจกดไลค์355นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อทานข้าวเช้าอิ่มแล้ว พ่อเขาปกเสื้อมันไอตรงหน้าอกมันม้วน เนี่ยโอเคโอ้ยหล่อเนี่ยหล่อเนี่ยโอ้โห <laughs> พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว
เนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว
แล้ว อ้าวพ่อจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งไปดิ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เออ
ไปไหน เอาจะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นก็จะ
ยังไม่ถึง5 นาทีเลย จะไปแล้วเหรอ กำลังจะหาอะไรมาครอบกับข้าว นี่มีแตงโมด้วย เดี๋ยวจะหั่นแตงโม ฮ่า พ่อจะเข้าห้องเหรอ
ยัง
แล้วเมื่อกี้พ่อจะไปไหน
ก็ยังไม่เสร็จเลยก็ยังไม่เข้า
จะเข้าห้องก็ได้นะแล้วแต่ เข้าห้องก็ได้ปวดหัวปวดคอปวดอะไรเปล่าเดี๋ยวกินยา
ปวด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ สวัสดีค่ะ